สวัสดีครับ 1 ชั่วโมงได้เท่าไหร่คลิปนี้ก็มาอยู่กันที่คุนหลุนฟิล01นะครับ แบบนี้มีดีอะไร น่าฟาร์มไหม 1 ชั่วโมงได้เท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ วิธีการไปคุนหลุนฟิล01นะครับ อันดับแรกให้เรามาเริ่มต้นที่อัลเบอร์ตานะ ที่หัวเรือลำที่ 3 นะครับ จะมี NPC ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ใส่ชุดสีน้ำเงินอยู่นะ ค่าเดินทาง 10,000 เซนีนะครับ ที่คุนหลุนฟิล01นะครับ บรรยากาศก็จะเหมือนท่าเรืออัลเบอร์ตานะครับ พอเรามาถึงตรงกลางๆแผนที่เนี่ยก็จะมีเมืองเล็กๆนะครับ คล้ายๆเมืองคอนเทล่าแบบนี้เนี่ยปกติเราจะใช้หาการ์ดเซตพ่อค้ากันนะครับ เนี่ยครับฟาร์มไปก็ฟังเสียงเด็กกินลูกชิ้นไปนะครับ สำหรับคุนหลุนฟิล01นะครับ จะมี monster 5 ตัวด้วยกันนะ ตัวแรกเจ้าโปโปลิงนะครับ ตัวที่2 Hermit Plant ตัวที่3 Baby Leopard นะครับ ตัวที่ 4 เป็น Dumpling Child นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย Zipper Bear นะ ทีนี้มาดูกันครับ แต่ละตัวเนี่ย drop อะไรกันบ้างนะ ตัวแรกโปโปลิงครับ ก็จะมีองุ่นนะ ตัวที่2 Hermit Plant นะครับ ก็จะมี Aloe Leaf กับสตรอเบอรี่ Aloe Leaf นี่เพิ่มเลือดเท่ากับ White Potion นะครับ แต่จะมีน้ำหนักที่เบากว่านะ ตัวที่3 Dumpling Child ก็ไม่มีนะครับ ตัวที่4 Baby Leopard ก็จะมีโอลีเล็ก ตัวสุดท้าย Zipper Bear นะครับ ก็จะมีน้ำผึ้งกับรังผึ้งตกอย่างละ 4% นะครับ ในส่วนของของสวมใส่นะครับ ผมก็ยังเป็นเซตเดิมนะ เสื้อผมใส่มังกร HP มานะครับ ผ้าคลุมผมใส่การ์ดวิปเปอร์นะ มาดูกันต่อในส่วนของการ์ดนะครับ การ์ดโปโปลิงเนี่ยจะทำให้เรามี skill แก้พิษนะครับ ใบที่ 2 การ์ด Hermit Plant นะครับ เมื่อเรากำจัด monster ประเภท plant เนี่ย มีโอกาสจะได้รับ Red Herb Yellow Herb แล้วก็ White Herb นะครับ แล้วก็เมื่อเราเอา White Herb Red Herb Yellow Herb มาปั๊มเนี่ย เราจะปั๊ม HP ได้แรงขึ้น 50% นะครับ ใบที่ 3 เป็นการ์ด Baby Leopard ครับ บวก luck ให้เรา 3 หน่วย แล้วก็ถ้าเราเป็นอาชีพสายพ่อค้าเนี่ยเกาะเราจะไม่ถูกทำลายนะครับ การ์ดใบนี้เป็นการ์ดเซตพ่อค้านะ ใบถัดไปเป็นการ์ด Zipper Bear ครับ บวก Attack ให้เรา 30 ทุกครั้งที่เราทำการโจมตีเนี่ยเราจะเสีย HP 1 หน่วยนะครับ ถ้าเราเป็นอาชีพสายพ่อค้าเนี่ยแล้วเราใส่การ์ดใบนี้นะครับ อาวุธเราจะไม่ถูกทำลายนะ แล้วก็การ์ดใบนี้เป็นการ์ดเซตพ่อค้านะครับ ใบสุดท้ายเป็นการ์ด Dumpling Child ครับ เมื่อเรากำจัด monster ประเภทกึ่งมนุษย์เนี่ย เราจะมีโอกาสได้รับ candy แล้วก็ candy cane นะ เมื่อเราใช้ candy หรือ candy cane เนี่ย เราจะได้รับ HP มากขึ้น 50%ต่อใบนะครับ ปกติ candy เนี่ยจะเพิ่ม HP ที่ 45 นะครับ แล้วก็ candy cane เนี่ยจะเพิ่ม HP ที่ 105 นะ การฟาร์ม 1 ชั่วโมงที่นี่นะครับ ผมก็ใช้เป็นยาเร่ง 2 ขวด แล้วก็มี buff VIP ด้วยนะ มาดูกันครับ 1 ชั่วโมงที่นี่ผมจะได้อะไรกลับไปมั่ง ตอนนี้ก็ครบ 1 ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ย้ายของมาให้พ่อค้าขายเหมือนเดิมนะ การฟาร์ม 1 ชั่วโมงที่นี่นะครับ ผมได้เงินกลับมาทั้งหมด 155,057 เซนีครับ แล้วก็องุ่น 2 อันนะ Yellow Herb อีก 1 ใบนะครับ แล้วก็โอลีเล็ก 1 ก้อน รวมยอดนะครับ 1 ชั่วโมงที่ map Kunlun Field 01 ผมได้เงินกลับมาทั้งหมด 158,047 เซนีครับ มาฟังบทสรุป map นี้กันครับ map นี้ก็สบายๆนะครับ สามารถมาได้ตั้งแต่เลเวล 65 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า monster ที่นี่เนี่ยไม่ได้เก่งอะไรมากนะ map นี้มีของดีเป็นการ์ดเซตพ่อค้า 2 ใบนะครับ ก็คือการ์ด Zipper Bear และก็การ์ด Baby Leopard นะ ข้อเสียของ map นี้ก็คงจะเป็นเรื่องค่าเดินทางครับ ที่มาจากเมืองอัลเบอร์ตาเนี่ยต้องใช้เงิน 10,000 เซนีเลย โดยปกติคนที่มา map นี้ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมาหาการ์ดเซตพ่อค้ากันนะ จริงๆ map นี้ก็สามารถมากันได้ทุกอาชีพนะครับ แต่อาชีพที่ผมคิดว่าดีที่สุดเนี่ยก็ยังเป็น Crusader นะครับ skill แรงวิ่งไวแถมยังแบกน้ำหนักได้เยอะนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป ผมก็ยังตั้งเป้าไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าครบ1,000 Subscribe นะ ผมจะเปิด OBB 10M นะครับ ถ้าอยากเห็นผมเจ๊งไวๆเนี่ยยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ